สวัสดีครับปุท้อนตระชูวันนี้ก็จะไปจับปลาในลำห้วยนะครับเออย่ยนี้น้าหน้างาเด้งาชาวเย่ยใ่มอย่นี้น้ารกหบ้าจะโกนแดดมาอยากีิอยกับมานสูงอาเอ้หน้าสูงอห้งาจีกนาะกนนอสาจีก้เลยสูงอาีกโกบลบ้านเนี่ยดยายนี่เยมาอยานี้เฮ้จะใช้นวกมาอยู่นะ ดูครับตอนนี้ก็ไปถึงลำห้วยแนละ้วใกล้ถึงแล้วอยู่นู่นครับลำห้หวยอยู่นูน่นตอนนี้เราก็จะเดินลงไปแล้วนะครับไอ้ยุโปรนั้นเราก็ัวคือก้มาหญอย่างนี้ก็โคใหญ่กึ่งอะไกอเราล่างก่อยไอ้ล่าปลาเถอะเถอะเ่างป่ามันยังนี่ติปูเต้บรรทเธอเนี่ยต่อเชี่ยวชี้เงี้ยมาใหญ่นี่นั่นนั่นแล้วไอ้ยุยวยังไี่ิปูเชื่อเนี่ยฉันเทมาใหญ่นี่ติปูห่อเลยใหญ่นี่ดูครับแล้วก็มา,าถางึงที่สถานที่นะครับดูครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะจับปลาแล้วนะวันนี้มากันอยู่ประมาณสามคนนะครับดูครับไอ้เหยอะนี่นะนะนาให้ตอนนี้านาย,มมยุง่งก็เยอะประมาณน้นเลยจะบวกไปเดินมาอย่างสูงเลยสูงเลยน่าหน้าให้ย้อนไปรถต่อเยอะเลยยื้ได้มาเยอะนี่รถต่อเยอมายื้รอรอให้ดูครับตอนนี้ก็ถ่ายน้ำออกนะครับดูครับคุณผู้ชมโอ,อ้โหต้องขยันและต้องแข่งกับเวลาครับ phó á nước nó lúnออกมา nha các bạn xem này nhúp bồn á này huêi lót sào này chắc gò lót luôn chắc khoẻ dễ như vậy này chú nhỏ bé mi này đồ ngay như vậy này các bạn xem chế này luôn các bạn cùng với show ohh xem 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 ปอนี่เนี่ยเที่ยที่ม่เนี่ยจมงอ่ะจมงนั่น啰เย็นเนี่ยอ้าลุล็กคันอ่ะโอ้ดูดูเปลวไงอ่ะเยเนี่ย啰ดูค่ามี่เนี่ยเนี่ยช่ได้ปูมาแล้วด้วยครับคุณผู้ชมดูครับโอ้โหดูโหปลาตัวใหญ่จริงๆครับดูครับตัวนี้ก็ได้หลายตัวแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหดูวันนี้มากับผู้ชำนาญครับก็เลยได้หลายตัวแล้วครับคุณผู้ชม

งานว่าหนีโมยอยานี้แต่ล็อสาเนี้ยจะกวนเนี้ยหนีม่ก็เดี๋ยวคยกรึ้นด้วยนี่นียามีเนี่ยอยู่องนี้นะชีดูครับตอนนี้ก็ได้เวลาทำกับเข้าเที่ยงนะดูครับตอนนี้ก็กำลังใส่ปลาในกระบอกไม้ไผ่อยู่นะครับคุณผู้ชมดูครับเชฟกระทะนะครับเชฟกับพะเลตของเรานะครับหรือว่ากระทะไม้ไผ่ก็ได้นะครับดูครับ

อย่างนโน่าง,งาแผ่แผมาเยอะอย่างนี้งาแผ่ก็งาแผก็เดอยดูดนี่ g มาอย่างนี้ดูครับตอนนี้ก็เอาไส้กล้วยป่าใส่นะครับเพื่อที่จะกินกับปลานะครับมันจะอร่อยนะค,คุณผู้ชมตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มมาแล้วนะค,คุณผู้ชมดูครับวันนี้คาดว่าฝนจะตกนะครับอโ,โอ้โข้างเวนั่นจะมี ไยนีปนาแหงแพงาแหดอนเจาจามายยนีนาออยยียเลพยายนนาอาลลมาดูาอยยีเลยนีนาองาแพงาโลดองตงอยายนีแพงาโลเนจ่จางเงาเดียวเ้าเาเนี่ยแตง่ายๆนี่ับลาดรอดูครับตอนนี้ก็กำลังต้มปลาอยู่นะครับดู ต้มจากกระบอกไม้ไผ่ครับคุณผู้ชมดูครับโอ้โหแหงยุโปน่าเฮ้ยงาติจัดถักกันมาอย่างนี่ยน่ารอกงานแพงงานหรูห่างเงินแน่เชื้อรุ่มจะเยะเยะลูอ่ะซอสโซลามี่ย่าเนี้เชียวดูครับโอ้โหกลิ่นหอมโอ้โหช่วยมาแล้วครับคุณผู้ชมแหงยุโปรน่าจิ้ข้าเนเชื้อแม่ย่าเนี่ยตอนนี้ก็เอาลงเสร็จแล้วจะเทใส่แล้วนะครับดูครับโอ้โหเฮ้ยรัวรัมากเงื่อนาชิเจียี่แม่จีเดือยล้อ

รับตอนนี้ก็ทำข้าวเสร็จแล้วก็กินข้าวนะครับคุณผู้ชมกินกับปลานะครับโอ้โหกับข้าวอร่อยสุดยอดนะครับสิ้นยอดสีบนดอยดูครับอันนี้เป็นกุ้งนะครับคุณผู้ชมแล้วนี่เป็นชิ้นหวบันนะอย่างนี้เป็นชิ้นหวอืม หมดแล้วหมดแล้วดูอาจจะจิ้หมาอย่าง่ห้อปน,น,น,นะเ <มา S 1> ยี่ยม <า S 1> พัดใชมไหมดูครับแล่นแล้วก็ไม่เหลือนะครับคุณผู้ชมดูครับแต่ตาแล้วจะจิจ้หมาใหญ่ยี่ห้ปน่า,นานนรัก เนื้อปลน้าหอดจะได้น่าพลีต่อมาอย่างนี้อ่งี้เถอะครัดูครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็จะใส่ปลาในกระบอกไม้ไผ่แล้วครับเพื่อที่จะนำไปเอาไปกลับบ้านนะครับดูครับโอ้โหดูตัวใหญ่โอ้โหดูครับเออย่างนี้เนื้อปลาเฮ้ยมาเดีเหรอเฮ้ยบลาอยก็เดือดดอนไอพี่ในช่องมาอย่างนี้ชื่อโค้าคือคืออย่างนี้ชืเอาลูรูแล้วเนี่ยชื่อเหรอ Uma thì mà yo giá ga đơn này biang à yên yên, ngà đi tiền à đơn à yên yên ngà đi lo, ờ có mà zá yên yên hư à yên yên na hả? thì yên thì được, hấp, pha pha, đồ

เขาว่าน่าจะมีตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับอนนเนนออบอจีดูอย่างเงาะบอจีมองไงเฮ้ยเจอแต่ตัว,วเล็กครับเขาว่าตัวใหญ่หน,นึ่งตัวอู้นี่ครับนี่ครับเนี้ยครับโอ้โหโอ้โห

어? 오! 두두두두 두. สุดยอดครับ. 시. 아루루 치런 데 녀롬 두아 냐녀 로루루루 데지 가이나. 이 모가 모메 예녀 데니 루데러. 에티 모 바나고. 니니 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 마나티 Dạ đây là Giờ tí mà mua ăn vô lên Thôi bố bé đang bà đi đồ phải nữa mà bố cho cái gương ngà Hả? Thôi ngà lên nếu mà bố bé cho cái Thôi bé nào tự tự gì phải nếu nếu Thôi này hào tự giá phải nếu Ngô giá phải lên

Xì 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 Ủa đủ hạt dài mát Nha nhé bà chú Nha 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 bà Lê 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 à lê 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 Bộ bà chú Nha không Nha nhé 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 Bộ ngon ngon Chú alo alo xì Chú โหสุดยอดครับนกันเนาะนลาลาโอ้ได้หลายตัวนะครับเดี๋ยวพับเดี๋ยวพัยเอาพยเอาพายเดินเดิทีมอ่ะะพายอะไรเจ้เดี๋ยวยอะไหมยเดีเยอะไหยเดี๋ยวมาแล้วเดียวมันยันะเดี๋ยยะโอ้โหดูกอบครับ เจอกบเอาตกใจครับโอ้โหเอาแล้วดูครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็รวบรวมปลาไว้ในที่เดียวกันให้หมดนะฮะเพื่อที่จะดึดกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวก็ค่อยนําไปแจกแล้วก็ค่อยนําไปแบ่งนะคุณผู้ชมอันยุโปรน่าเฮงเงียกันไดช่วยกันมาเยอะยน่าร้อเธอะก็เถิดเถอานยุโปหน่า เออเว่ยเชื่อเชื่อเยอะก็มาเย็นเนี่ยถุงหัวเชื่อเชื่อถึงก็เถิดเถอะที่ลางก๋วยเนี่ยถึงแต่ดอนเนี่ยโกรธเลยมาเย็นเนี่ยน่ารักดูครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้จะรวบรวมเสร็จแล้วนะครับทายเรืหวานปูกับปลานะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ดงงัดนะครับดงปูงัดใส่มือนะ ตอนนี้ก็กำลังล้างหรือว่าทำความสะอาดปลาอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ยน่าช่างอะไรเอเสียเงินยเนี่ยน่ารองเสียจิตกันไหมที่อาชีพล้างมีเนงามเงาตาอยู่ใหญ่กขั้วมีเนมกหาเมเยอเนี่ยน่ารองชิดูครับตอนนี้ก็ ahn, ล้างทําความสะอาดนะครับดูครับคุณผู้ชมสายจัมโบ้ครับคุณผู้ชมโอ้โหดูดูดูโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับเชื่อเยู่เนี่ยลุคเขลุคเาแม่เยอะเนี่ยน่ารอง

โอ้ยโหก็เดตตัวติ๊กิโลเบงไงยันนี่ก็แล้วก็หูมาหูนี่มันยี่โอ้ช่วยยันนี่อะไรลๆดูครับคุณผู้ชมโอ้โหปลาม่ได้ตัวไซส์ใหญ่ๆครับคุณผู้ชมโอ้โหคาว่าน่าจะถึงหนึ่งหนึ่งกิโลนะครับดูครับโอ้โหดูดูครับโอ้โหดูดูดูไใหญ่มากดูครับคุณผู้ชมโอ้โหดูครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะแบ่งแล้วนะครับแบ่งประมาณ3กองด้วยกันนะครับคุณผู้ชม วันนี้มาประมาณ3มคนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมดูครับตอนนี้ก็กำลังแบง่งไซส์ใหญ่ก่อนนะครับคุณผู้ชมอายุน่นอาอ่ะดีพีแล้วก็อ่ะเยี่ยนี่น่นาร้อนยุคคือเดือที่โหพุ่งแล้วก็มาเยอะเนี่ยนี่อน่าร้อนใ่ยุคพี่นหนุ่ยกานเงารอสาวรอหันดูครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็กำลังแบง่งแบนอย่ครับแบนงปลาครับคุณผู้ชมโอ,อ้โหดูอันนี้แบ่งเฉพาะไซส์ใหญ่ก่อนนะครับ เด,เดี๋ยวไซเลตเดี๋ยวค่อยตามมานะครับคุณผู้ชมนิ้วโปน่าพี่เดื้อหรือแม่ยนดูครับตอนนี้ก็จะแบ่งให้กับเจ้าของท่อด้วยนะครับคุณผู้ชมนิ้วโปนาเฮ้ยฮ้ยเจกรีบไนมาแจ่มบลอยะสองบล็อกคจหน้บิจาเกยเจเตปูกันไหมาเดเอบาทีมเตบยงฮก็หูไหมเ บอลโอยังอ่ะเตอเนี่ยเห้ประธานเนี่ยยี่มีเนี่ยอาทิตย์เจนียวยาบีจักเกียงอายันเนี่ยบอลโอเตยกันเนี่ยบอลลอแตู่วดีครับตอนนี้ผมก็จะใส่แล้วครับจะใส่แล้วถุงชั่วครังก็ต้องครับดมม้ยดมครงหนึ่ดูครับเอาใส่แล้วครับใส่กระบอกไม้ไผ่ครับแล้วก็น้ำไปกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแอปจริงนะครับ ดูโอ้โหใสใหญ่ๆครับใส่ใหญ่ๆโอ้โหคืนี่รับรองว่าอร่อยนะต่เยอะเนี่ยคนน่ะบลอนหมาเยอะเนี่ยบลอนงาชาเอองาดร้องงาดิยขง้นเนี่บางชหเดอลุลลโลุลุลลุลุลลุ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 ล

ครับคุณผู้ชมใกล้จะใส่หมดแล้วครับคุณผู้ชมใสเสร็จแล้วครับดูครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ออกจากลำห้วยแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะเดินกลับไปหารถนะครับรถจอดไว้ข้างบนนู้นนะครับอันนี้ก็เป็นปลานะครับที่ใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็แบกช่อน้ำพีวีซีกลับด้วยนะครับเฮ้ยอันนี้ปุ๋นอาเลขชนุมายเย,ย,เย,ยอะแยะน่าร้อยโอ้ก็เดาดาเล่มาเฮ้ยอพี่อาอัปโยาร้อยอัปโป้สูสยาดาเล่มาเฮ้ยกล้ นางเดี๋ยวบล้อก็งนยนเดินยทานี่ยบลบ้านนดาชมมาเยีฮัลโหลดหลครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เดินกลับไปหารถนะครับหปูนะหาลูพี่จะกใล้เอาเกือมาเย็นนนะอมือเชดเดยมือผ้าขมือทางลอลีเฮ้ยเทถากะโอ้ยชมมาเย็นนนะอช็ฮรเมื่อเชมือแล้วงาลูพี่จะกรอยไปดู เฮ้ยเดี๋ยวไปดเทน่าไงาลจ้าเลยงันช่ยูจยย่านี่ยชิเฮ้ยดีชิวใอาหเฮ้ยยูจยจ้าเลยงันไอชูจยปบละตายงีบลตาปตาชิตอนนี้ก็เดินกลับไปถึงรถแล้วนะครับตอนนี้ก็นั่นรถเป็นที่เรียบร้อยฮะจะกลับบ้านแล้วนะครับอยูป่เาเล่มาเยีเราลีเทปมงาสารไ ตอนนี้ก็แอปปลาเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็กําลังจะเตรียมตัวกินแล้วครับโอ้โหส่งกลิ่นโอ้โหหอมครับถ้าท่านจะอร่อยสุดๆนะคุณผู้ชมเึงให้ยุบปูน่ะเดือดตื้อใหญ่หรือไงอย่างเงี้ยวัดใจเลยหุงก,ก็มาอย่างเงี้ยนะโอ้ก็ไปไง่ายมีตู้ดูดล้วนเชี่ยเชี่ยอู้ yeah ngadi le ngae a kha hone ye bon chi ku dai so ye na ye ye